เอายัง สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดกล่องรีวิวนะคะ เป็นกล่องรีวิวจากร้านอาหารเอเชียนะคะ ตุ๊กไม่ได้ซื้อนานหรือยังเนี่ย เดือนหนึ่งหรือสองเดือนนะคะ ที่ซื้อเพราะอะไร ขนมจีนหมด เป็นคนชอบกินขนมจีน เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องนะคะ วันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ บิลจ่ายไป สามร้อยเก้า ยูโร สามร้อย สามร้อย ยูโรนะคะ รวมค่าส่ง มีน้องฝากซื้อด้วยประมาณ ห้าสิบ ยูโรนะคะ ที่เหลือก็คือของตู้นะคะ มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ก็จริงๆมันก็เหมือนเดิมนะคะ เขาส่งของเมื่อวาน เขาส่งของเมื่อวานแล้วก็มาถึงวันนี้วันเดียวถึงนะคะ รอบนี้ไม่มี ไม่น่าจะมีของแช่แข็ง ตุ๊กไม่ได้สั่งของแช่แข็งมาเลย มีแต่ของสดแล้วก็ของแห้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ แบบตุ๊กสั่งของนั่นมาด้วยนะ ของขวัญวันเกิดให้สามีนะคะ เป็นน้ำชาซัมซุงนะคะ น้ำชาซัมซุง น้ำชาคือของเหลวที่มีสีแบบน้ำชา ซัมซุงก็ไปสะกดแบบภาษาอังกฤษนะคะ ไม่กล้าพูด ไม่ใช่ ไม่ออกยี่ห้อนะคะ น้ำชาซัมซุงนะคะ นี่นะคะ รอบนี้เขาส่งแบบใส่กล่องโฟมทีเดียวจบเลยนะคะ ทุกทีเขาจะใส่กล่องโฟมแล้วก็ใส่ลังกระดาษนะคะ ดูแล้วเขาก็แพ็คมาดีเหมือนกันนะคะ คือมันแน่น มันแน่นทั้งกล่องเลยอะ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ก็เป็นซื้ออะไรมาเนี่ย ใบเตยนะคะ ตุ๊กซื้อใบเตยมาเพราะว่าใบเตยที่ปลูกไว้นี่มัน มัน มันไม่งอกไม่มีใบแล้วนะคะ โยนนุ่มใบมะกรูด มะกรูดสองแพ็ค มะกรูดหมดกินนะคะ ครั้งก่อนชะอมจะมาแกง <laughs> จะมาแกงใส่หน่อไม้ตะไคร้ เอ่อ ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนี่คาดหวังว่าจะมาปลูกด้วยนะคะ ผักสีเขียว นี่ก็เช่นกันใบชะพลู เดี๋ยวจะต้องทำแกง เด็ดใบทำแกงแล้วก็เอาก้านจิ้มดินนะคะ อืม ขนม ขนมไทยๆค่ะ มะยมดอง เอ้ย มะยมดอง มะยมเชื่อม ปลาหมึกหวาน ตุ๊กซื้อสองไม้ไม่ใช่เหรอ นี่ปลาหมึกหวาน อันนี้ของกินเล่นนะคะ เอ่อใบแมงลักใบแมงลักตุ๊กก็ซื้อมาคาดหวังว่าจะจิ้มดินเหมือนกันนะคะเนี่ย ตะไคร้ตะไคร้ซื้อมาอย่างละสอง กระชาย กระชายสองอันหรือเปล่าอันเดียวเหรอ นี่ข่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่ใช่จะทำเป็นเซตต้มยำแล้วก็แช่แข็งอีกทีนะคะ ข่า อันนี้คือ เออซื้อพริกผิดเหรอ มาม่าอาหาร อาหารเร่งรัด ชั่วโมงเร่งรัดนะคะ เป็นตัวช่วย มาม่า ฮานามิ ข้าวเกรียบโรยเพื่อนอันนี้ของกินเล่นฮานามิ ของกินเล่น เออ แป้ง แป้งชุบกล้วยแขกอันนี้ดีนะคะ แนะนำนะคะถ้าใครอยากกินกล้วยทอดมันทอดนะคะผสมแป้งตามสูตรนะคะ แล้วแล้วก็เพิ่มน้ำตาลนิดหน่อยนะคะรอบก่อนตุ๊กทำตุ๊กไม่ได้ใส่น้ำตาล แล้วแล้วทีนี้มันมันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ไงก็เลยเดี๋ยวรอบหน้าถ้าตุ๊กทำจะเพิ่มน้ำตาลในแป้งนะคะอร่อยค่ะแนะนำ ผงหมักสเต๊ะอันนี้ก็ดีนะคะ <laughs> คือแม่บ้านแม่บ้านโลโบตัวจริง หมูแดง รวยเพื่อนเป็นคนไม่มีเพื่อนต้องรวยเพื่อนเอ้ไม่ใช่อันนี้ทาโร่ ผมทำน้ำจิ้มสเต๊ะสองยี่ห้อเหรอ อ๋อผมหมักกับผงไอ้นั่น อ่าอันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ กระเทียมไทยแกะเม็ดมันเล็กตุ๊กจะเอามาทดลองปลูกด้วยนะคะเดี๋ยวปลูกตอนหน้าหนาว น้ำตาลปึกนะคะน้ำตาลปึก เอาไว้ทำขนมไทย ส่วนนี้ก็ โลโบผงหมักไก่ข้าวหมกไก่แล้วก็ผงทำแหนม ผงหมักแหนมเนืองดูแม่บ้านโลโบ ผงทำไส้อั่วเห็นแม่บ้านโลโบสองชุด แม่บ้านโลโบ <laughs> ส่วนนี้นะคะเป็น มะขามหวานนะคะคนเพชรบูรณ์สั่งมะขามหวานมากิน คือตุ๊กเป็นคนท้องผูกตุ๊กก็ คุยกับแม่นะคะว่าเออกินอะไรถึงจะระบายดีแม่บอกมะขามหวานสิ <laughs> ตุ๊กเลยสั่งมะขามหวานมานะคะ เออสั่งนี้มาสองถุงเลยเหรอสามถุงเลยเหรอ น้ำตาล นี่ก็เป็น ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วหวาน หมดปีไหนเนี่ยสองพันยี่สิบสามโอเค กินไปอีกสามปี อุ้ยนี่ค่ะ อันนี้เป็นน้องเขาฝากซื้อนะคะ พิมรี่พายนี่เขาดังจริงๆนะคะล่าสุดตุ๊กดูคลิป ตุ๊กดูคลิปที่เขาไปช่วยคุณป้าที่เลี้ยงหมาแมวจรจัดนะคะ อ๋อน้ำตาไหลตามเร่งด่วน อันนี้เม็ด เม็ดกอริยองกอริยองก็คือเม็ดผักชีนะคะ เอาไว้มาทำหมัก เอาไว้มาหมักอาหาร ผงสเต๊ะ lemongrass lemongrass ก็คือ ผง ผงอะไรอะ ผงตะไคร้นะคะ ผงตะไคร้ก็มีผงข่าก็มีนะคะ ตุ๊กจะไว้หมัก ใช้ในกรณีจะหมัก หมักเนื้อนะคะจะได้ไม่ต้องใช้ตะไคร้สดนะคะ ก็เป็นการแยกประเภทไปแต่กลิ่นมันอาจจะไม่หอมเท่าของสดเนาะ green curry พริกแห้ง พริกแห้งเอาไว้มาทำพริกป่นนะคะหรือมาทำต้มขนมจีนน้ำยานะคะพริกแห้ง พริกแห้งเนี่ยเราซื้อ ถ้าซื้อพริกแห้งเลยจะถูกกว่าเราไปซื้อพริกสด มาตากแห้งนะคะ ตุ๊กลองทดลองดูแล้วได้น้ำหนักหรืออะไรซื้อพริกแห้งจบทีเดียวไม่ต้องไม่ต้องตากเองด้วย ปูปูดองสั่งปูดองมากิน กลิ่นไม่ออกละ อ๋ออันนี้เป็นกระชายแช่แข็งนะคะกระชายแช่แข็งเนี่ยจะถูกกว่ากระชายสดนะคะแต่ว่าอย่างนี้มันมาอย่างนี้มันก็คือจะละลายแล้วนะคะ เริ่มละลายแล้วของที่ละลายแล้วที่ละลายน้ำแข็งแล้วเราควรจะ เอามาปรุงอาหารทันทีนะคะไม่ควรจะไปแช่ แช่แช่ตู้แช่นะคะ เราควรจะทำมาทำอาหารตุ๊กก็ว่าจะมาทำน้ำยาขนมจีนไว้นะคะ ทำน้ำยาขนมจีนไว้แล้วก็เอาไปแช่แข็ง หมายถึงเอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ และนี่ก็คือ รสดีรสไก่น้องฝากซื้อ เออ ผงแอคคอร์ดเอาไว้มาทำลูกชิ้นค่ะรอบก่อนตุ๊กทำลูกชิ้นเนื้อไม่เด้งเลย อ๋ออ๋อ ปลาสลิด อันนี้มันแช่แข็งมาป่าวะเนี่ย น่าจะแช่แข็งมาแล้ว อันนี้ปลาสลิด อันนี้ปลาสลิดน้องสั่งซื้อ ส่วนนี่ ส่วนนี้ปลาสลิดตุกซื้อ อันนี้มันยังไม่ละลายน้ำแข็งเลยนะคะ น้ำแข็งยังมีอยู่ ตุ๊กว่าตุ๊กก็ไปแช่ช่องแข็งต่อได้นะเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็น ปลาร้านะคะ นี่ ต่อไปก็เป็นพวกขวดขวดนะคะ เอ่อ น้ำส้มสายชู ตู้หายี่ห้อหนึ่งมันไม่มีอ่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว นี่ก็คิดว่าซื้อยี่ห้อที่กินประจำแต่ กดทำไมกดได้ยี่ห้อนี้มา น้ำปลา ห้ามขาด น้ำปลาห้ามขาด เฮ้ย ลืมซื้อซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ตำปูนะคะ น้ำตำปู ทดลองซื้อมากินดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ราคาไม่ค่อยแพงซื้อได้ น้ำปลาร้าต้มสุกน้องพร ตุกสั่งอันนี้ด้วยเหรอ เออ งง เดี๋ยวไป checklist กด มิน่าล่ะมันสามร้อย กดเพลินกดเพลินเลยเนี่ย แล้วก็นี้น้ำนี้ตุกมาต้มเองต่อนะคะ ขวดละห้ายูโรนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกล่องที่สองค่ะ อืม มาต่อค่ะ แกะอันนั้นออกมาละ ต่อไป อร่อยรสดี ขนุน ขนุน อันนี้จะเป็นเซต นี่จะเป็นเซตของหวานรวมมิตรนะคะ ขนุน ตาล เฉาก๊วย ของหวานรวมมิตรช่วงฤดูร้อนนะคะ เย็นตาโฟ นี่เพิ่งเคยลอง ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ก็ซื้อมาลอง กระชาย ไม่รู้เป็นอะไรกับกระชาย อันนี้ก็เป็นกระชายดองนะคะ ซื้อมาลองเหมือนกัน มีหน้าฉันหมดเยอะ และนี่คือ พิมรี่พายแม่อีพิมพ์ น้ำพริกตาแดงแม่อีพิมพ์นะคะ นี่พิมรี่พาย ของเขาดีจริงนะคะ อันนี้คือหมูหยอง โอ้หมูหยอง ยังไม่ได้ลองหัดทำเองนะคะ แต่ว่าบางทีเราอยากกินน่ะ หรือเอาไว้ไปเป็นไส้ไส้ขนมปังหรืออะไรเงี้ยก็ซื้อก่อน อันนี้ขีดหนึ่งสี่ยูโรใช่ไหม แต่ถ้าเราลองทำเองอ่ะ ขีดหนึ่งอ่ะ มันต้องใช้หมูสดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลองทำนะคะ นี่ก็ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไปไปไป อันนี้พริกไทยดำนะคะ เพื่อสุขภาพ มะขามเปียก อาหารไทย อันนี้ก็เพื่อสุขภาพรากบัว นี่ไม่เพื่อสุขภาพ หน่อไม้ดองไม่เพื่อสุขภาพนะคะ หน่อไม้ดองแล้วก็ หน่อไม้ดองแล้วก็หน่อไม้ต้ม เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไร เป็นคนชอบกินหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สับ แบบต้น แบบดอง มีทุกอย่างให้เลือกสรร สาคู สาคูไส้หมู สาคูเม็ดใหญ่ สาคูเม็ดใหญ่เอามาทำอะไร ชานมไข่มุก แป้งขนม เอาไว้มาทำขนม และนี่ก็คือเห็ดหูหนูดำนะคะ เห็ดหูหนูดำแห้ง อยู่นี่ไม่ค่อยได้กินเห็ดหูหนูนะคะ บ้านเรามันมีซื้อสดได้ง่ายใช่ไหม แต่ว่าอยู่นี่ไม่มี นี่เป็น โอ้มันเล็กมากเลยอ่ะ นี่คืออะไรคะ นึกจำไม่ได้ นึกชื่อไม่ออก มันเล็กมาก แล้วมันก็แพงด้วยนะ นี่สามยูโรใช่ไหม แล้วก็คือขนมจีนนะคะ ซื้อเพราะนี่เลยแหละ มีหมี่แห้ง ซื้อแบบนี้นะคะ กินง่าย ซื้อแบบนี้นะคะ กินง่าย แล้วก็ต้มได้หนึ่งถ้วยนะคะ แบบนี้ ไวๆ ของไวๆค่ะ แล้วก็ขนมจีนแห้งนี่ตุ๊กสั่งมาสิบ สิบห่อนะคะ ห่อละยูโรแปดสิบ หนึ่งยูโรแปดสิบเนี่ย รอบนี้ต้องกินแบบประหยัด ต้องงดแป้ง เป็นไงคะ สินค้า สินค้าของเราคนไทยที่เราต้องสั่ง นี่มีบางอย่างที่เป็นของที่สั่งประจำนะคะ แล้วก็บางอย่างก็ซื้อมาทดลองอย่างเช่นพวก เอ่อ ซอสเข้มข้นแบบนี้ค่ะ มันจะมีแบบทั้งซุปสำหรับก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ยังไม่มีนะ ที่ที่เป็นแบบนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบผงสำหรับทำน้ำซุป คือตุ๊กก็ซื้อมาทดลองนะคะ ถ้าอร่อยก็ซื้อซ้ำใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะ work มันต้องผ่านการดม ส่วนมากก็จะหมดอายุปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็มีเวลากินไปอีก ปีนี้ สองหนึ่ง ใช่ไหม สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ มี ยี่สิบสาม นี่ก็ ยี่สิบสาม ต้นปีนะ ก็ประมาณ สอง ปีนะคะ ที่จะมีเวลากิน ซึ่งส่วนมากเราก็จะกินจนหมดแล้วค่ะ ไม่ทิ้งของนะคะ เพราะว่าหาเงินไม่ได้ค่ะ ดิฉันผิดหรือเปล่า ดิฉันรู้สึกว่าคิ้วดิฉันนี่มัน หลังจากนี้นะคะ ตุ๊กก็จะไปนั่ง checklist ว่ารายการที่ตุ๊กสั่งอ่ะ ครบไหม ถ้าไม่ครบตุ๊กก็จะรีบแจ้งไปทางร้านนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรอ่ะ เขาก็จะ อย่างเช่น อย่างเช่นตุ๊กเช็คดูนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูว่ามีของไม่ได้กี่รายการอะไรเงี้ย ส่วนมาก มันไม่ใช่ส่วนมากหรอก ถ้าขาดหนึ่งรายการเนี่ยนะคะ ตุ๊กก็แจ้งเขา เขาก็จะ refund เงินให้นะคะ เข้าใน เข้าบัญชีที่เราโอนเงินไปนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากในเบลเยียม แล้วก็น่าจะเป็น center ที่ส่งอาหาร อาหารไทยไปไปทั่วยุโรปเลยนะคะ ของเขาเยอะจริงๆ ตุ๊กอยากลองไปที่ร้านค้าเหมือนกันนะ ร้านจริงๆอ่ะ แต่มันไกลมากเลย ไกลจากบ้านตุ๊กสองชั่วโมงอ่ะ สอง สองชั่วโมงถึงไหม ไกลจากบ้านตุ๊กสองชั่วโมงเลยนะ ซึ่ง ถ้าจะไป ถ้าจะไปตรงนั้นจริงๆน่ะ ตุ๊กก็เลือก ก็เลือกที่จะไปที่มาสทริกนะคะ มาสทริกนี่ขับรถไปชั่วโมงนิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ ที่มาสทริก เป็นร้านเอเชียใหญ่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีตลาดปลาด้วย ซึ่งตลาดปลามันจะมีทุกวันศุกร์เนาะ ได้ไปซื้อปลาสบะมา มาทำแช่แข็งไว้กินนะคะ อยากกินเมี่ยงปลาทู เสียงหาย เสียงไม่ค่อย เป็นคนใช้เสียงไม่ค่อยได้ หายใจไม่ดี เอ๊ะ เมื่อกี้จะพูดอะไรต่อมา ไม่มีอะไรจะพูด โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวตุ๊กจะปิดคลิปนี้ไว้ แค่นี้นะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ยอดบิล ยอดบิลรวมทั้งหมดนะคะ สองร้อยแปดสิบ ยูโร เป็นภาษี ยี่สิบสอง ยูโรนะคะ อะไร เขามีลดราคาให้ตุ๊ก มีลดราคาให้ตุ๊ก หนึ่งยูโรสิบเหรอ หรือว่ามันมีของ ค่าส่ง สิบสอง ยูโรนะคะ ทั่วเบลเยียม สิบสอง ยูโร สิบสอง ยูโร สั่งกี่กิโลก็ได้นะคะ น้ำหนัก สั่งกี่กิโลก็ได้ อ๋อ แล้วมันก็มีอันหนึ่งอ่ะ ทางร้านช่วงนี้เขาก็ส่งของสดแล้วเขาก็ส่งทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนตอนนี้เขาขายกัน ราคาขายกันอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยูโร <coughs> มีตู้เห็นราคา ยี่สิบสอง ยูโรหรือ ยี่สิบเอ็ด ยูโรนะคะ ได้เนื้อทุเรียนเป็นเนื้อทุเรียนนะคะ ห้าร้อย กรัม แต่แรกอะตู้เอาตู้ก็ add ใส่ตะกร้าไปแล้ว แต่ทีนี้พอมาดู total total จ่ายเงินอะ มันสูงมาก ตุ๊กก็เลยเอาออก เสียสละทุเรียน เสียสละทุเรียนเพื่อที่ได้อย่างอื่น ยี่สิบสอง ยูโรค่ะ เพราะตัวเลขมัน สูงเกินไปมัน ทำใจไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็เลยจะได้กินคุยกับเพื่อนนะคะ ตอนนี้เรากินทุเรียนทิพย์กันไปก่อนละกัน อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด นี่คือประหยัดแล้วนะคะ แต่ว่านี่ตุ๊กที่สั่งมาทั้งหมดนี่ คือก็เว้นไปอีกสามเดือนเลยค่ะ ถ้าเว้นไปอีกสามเดือนก็จะเป็นรายการอาหารไทยของตุ๊กตกประมาณเดือนละร้อยยูโรนะคะ ถือว่าเยอะไหมอะร้อยยูโรค่าอาหารไทย อืม โอเค ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ มันหลายนาทีอะเนี่ย
อันนี้อะไร ครูดิวัต กูแม่ฟิชปลาร้า นี่หนึ่งร้อยกรัมพริกขี้หนูสวน Black sesame seed เทียนอบสอง